มีคำถามนะคะ มาถามค่ะ บอกว่าหลังจากที่จับได้ว่าเขานอกใจ ก็เคยให้อภัย และเคยเลิกระแวง เพราะคิดว่าเขาหยุดและไม่ทำอีก แต่สุดท้ายแฟนก็กลับไปนอกใจซ้ำๆ ล่าสุดจับได้อีกนะคะ คราวนี้หนูหยุดความคิดไม่ได้เลยค่ะ บางทีมันอยากเลิกระแวงแต่ทำไม่ได้ค่ะ ต้องทำยังไงดีคะโค้ช
อืม นะครับเออเคสอย่างเงี้ยเห็นใจเลยนะครับอันดับแรกนะคุณยังต้องระแวงเขาต่อไปเพราะว่าเขาไม่หยุดพฤติกรรมถูกไหมเขาไม่หยุดแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะเลิกระแวงเพื่อตัวเราเองเพราะความสบายใจและสุขภาพจิตที่ดีเราไม่จะจำเป็นจะต้องเอาจิตใจเราไปผูกกับเขาตลอดเวลาคือไม่ว่าคุณจะกังวลมากกังวลน้อยถ้าเขาเป็นคนอย่างเงี้ยเขาก็ยังทำมันอยู่เพราะนั้นถ้าคุณยังจะต้องอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาแบบไม่มีทางเลือกหรืออะไรก็ได้ได้แล้วแต่นะคุณต้องเขาเรียกไง
อืม
protect ใจตัวเองด้วยการที่หยุดระแวงก่อนนะครับซึ่งบางทีนะบางทีการหยุดระแวงเนี่ยมันทำให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรมได้ด้วยนะครับโค้ชอุ้ม
อาใช่ใช่ค่ะ
เออ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย อันนี้ก็อยากจะเสริมนะคะ ในเรื่องที่ว่าก่อนที่เราจะหยุดระแวงได้ ตัวเขาอะ เขาจะต้องมี มีข้อกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่ถ้าเกิดว่าเราจะให้อภัยเขาได้เนี่ย
อืม
เขาจะต้องมาเข้าสู่กฎเกณฑ์ที่เราสบายใจ
ใช่เอออันนี้สำคัญ
ถูกไหม เออ เวลาที่หลายๆคนเลิกระแวงไม่ได้ก็เพราะว่าเราไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรให้เขาเลย ก่อนที่เราจะมอบโอกาสของการที่เราให้อภัยเขาอะ
อืมอืมอืม
เออเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรายังระแวงอยู่ นั่นแปลว่าเขาไม่ได้ทำให้เราวางใจหรือเปล่าตรงนี้เป็นคำถาม
อืม
อืม
ใช่แล้วก็บางทีนะบางทีคำว่าให้อภัยเนี่ยมันคือเหมือนกับว่าเรายังไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเลยให้เขา
อืม
สมมุติเขาไปนอกใจเสร็จจับได้ปุ๊บเขาขอโทษเรายกโทษให้อันนี้มันมันถือว่ามันไม่มันไม่จบนะเพราะว่าคุณต้องมีเงื่อนไขอะไรที่มันต่อเนื่องเพื่อความสบายใจของเราเองถูกไหมเพราะไม่อย่างนั้นคนที่รับภาระหรือรับโหลดในจิตใจก็คือตัวเราเองนะครับเขายังมีพฤติกรรมเหมือนเดิมเขายังทำได้เพียงแต่เขาจะทำให้คุณแบบไม่รู้อ่ะจะทำให้คุณรู้น้อยลงเพื่อเออไม่อยากให้เมียที่บ้านมันเครียดเดี๋ยวมันเครียดนะแล้วก็อย่าให้มันรู้แล้วกันแต่ก็ยังทำอยู่นึกออกไหมแต่ถ้าคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ได้นะถ้าเขาทำอย่างนี้คุณต้องหนึ่งคุยกับเขาให้เขารู้เรื่องว่าเอออันเนี้ยเป็นข้อตกลงกันนะเราจะตกลงกันว่าเราจะไม่มีความลับต่อกันเราจะไม่ทำแบบนี้กันอีกแล้วฉันให้อภัยคุณแล้วนะถ้ามีอีกฉันไม่อยู่แล้วนะเอาให้มันชัดนะครับแล้วอะไรบ้างที่เขาจะมาแลกเปลี่ยนกับความสบายใจของเรากับการให้อภัยของเราไม่ใช่คุณให้อภัยแบบราคาถูกอ่ะอันเนี้ยบางทีเราเราใจดีเกินไปเราให้ให้อภัยแบบเหมือนการให้อภัยของคุณมันราคาห้าบาทสิบบาทอ่ะพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเขาก็รู้สึกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าจับได้อีกเดี๋ยวถ้าโกรธอีกเดี๋ยวก็มาขอโทษอีกเดี๋ยวเมียกูก็ให้อภัยอีก
เออ อืม อืม
เอออันนี้สำคัญมาก
เนี่ย แล้วมันก็จะนำมาสู่คำว่าของตาย เพราะอะไรเพราะเราไม่มีกฎเกณฑ์ที่เราจะตั้งอยู่กับเขาว่า
เอ อ
ถ้าเธออยากให้ฉันวางใจได้ เธอต้องทำตามนี้นะ
ใช่
ถูกไหมอืม
ซึ่งไอ้มันมีช่วงเวลาด้วยนะมันมี timing ด้วยถ้าสมมุติว่า เขาเอ่อไปนอกใจมาแล้วนะแล้วก็เราให้อภัยเขาละ ทีนี้ประจับได้อีกทีว่าเขานอกใจอีกคุณจะไปกำหนดกฎเกณฑ์หลังจากนั้นเนี่ยมันยากละนะครับเพราะนั้นการจับได้ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ยเป็นเป็นช่วงดีที่คุณจะมาวาง อ่าหรือสร้างข้อตกลงร่วมกันนะครับไม่ใช่คุณไปวางกฎเกณฑ์ที่แบบคุณได้เปรียบคนเดียวแล้วเขาไม่เห็นด้วย นะอันนี้มันก็จะทำให้เขานอกใจคุณไปอีกเพราะนั้นต้องตกลงกันว่าอ่าอันนี้คุณโอเคนะคุณอยากจะไปต่อนะคุณไม่อยากเลิกกับฉันถูกไหมถ้าอย่างนั้นคุณต้องทำตามฉันหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่คุณเห็นด้วยไหมเห็นด้วยครับอ่าตามนี้ถ้าไม่ไม่ไม่จะเป็นอย่างนี้ฉันจะทำอย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่เอาให้มันชัด นะครับไม่ใช่มาขอโทษอย่างเดียว คุณก็ยกโทษให้เขาเขาไม่รู้สึกว่านี่มันคือสิ่งที่เขาได้มายากลำบาก นึกออกไหมเขาแบบเดี๋ยวกูก็ง้อมันสองทีมันก็ใจอ่อนแล้ว
อืม
นะแล้วมันก็ทำให้เราหยุดระแวงไม่ได้ step แรกนะคุณต้องตกลงให้ชัดพอมีข้อตกลง commitment ที่ชัดปุ๊บคุณให้อภัยเขาได้นะครับหลังจากนั้นเราต้องมาดูแลใจตัวเองแล้วว่าเอ้ยมันเราเริ่มระแวงเกินไปละ นะทั้งนั้นที่เขาโปร่งใสกับเราทุกเรื่องเราก็เริ่มเริ่มเช็คว่าเออมันอยู่ไหนว่าโทรศัพท์มันคุยกับใครพอเขาเข้าเข้าห้องน้ำปุ๊บนะเคสที่เราเจอเข้าห้องน้ำปุ๊บหยิบโทรศัพท์ผัวมาเลยอ้าวแม่งเปลี่ยนรหัสเนี่ยเริ่มเครียดละเฮ้ยมันยังไม่มันยังไม่ล็อกรหัสเอากดเข้าไปดูซิมันคุยกับใครบ้างอ้าวทำไมมันคุยแล้วมันลบวะอ่าเริ่มเครียดอะไรประมาณนี้นะครับอืม
อา อืม นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ การระแวงนะคะ มันดับได้นะ การระแวงดับได้ แต่คุณต้องทำให้เขานะคะ เกรงใจคุณก่อน อืม
อืม
ซึ่งคอร์สของการที่ดับระแวงนะคะ จะชื่อคอร์สว่าวิชาลับดับระแวงค่ะ
เป็นคอร์สที่ทำให้สาวๆหลายคนเนี่ยกลับมา มีเขาเรียกว่า กลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่งเพราะบางทีเรารู้สึกว่าเรา วนลูปไปต่อไม่ได้ระแวงแล้วพอระแวงนี่ทำอย่างอื่นไม่ได้นะโค้ชอุ้ม
อืม มันจะไม่มีสมาธิ
คือ
มันจะกังวลไปหมดเลยนะคะ
ใช่ ทำงานทำการไม่ได้กลัว กลัวแล้วใจเนี่ยไป concentrate กับสามีกับมือที่สามมันไปดูซิมือที่สามทำอะไรอยู่วะเฮ้ยไม่เห็นความเคลื่อนไหวเริ่มเครียดเฮ้ยแฟนกูทำอะไรอยู่วะไม่เห็นความเคลื่อนไหวเครียดเฮ้ยมันต้องไปเจอกันแน่เลยไม่ไม่เห็นคุยไม่เห็นโพสอะไรกันเลยนะเราก็จะคิดไปกันใหญ่ของเราคิดฟุ้งมันก็เป็นไปได้ที่เขาอาจจะไปเจอกันแต่ความกังวลบอกได้เลยไม่ได้ช่วยอะไรนะครับแล้วมันจะยิ่งหนึ่งคุณเสียสุขภาพจิตสอง
อืม
เขาจะยิ่งไปจากคุณเร็วขึ้นถ้าคุณยิ่งกังวลมากขึ้นนะครับ
ในบทเรียนสุดท้ายนะคะ ของคอร์สวิชาลับดับระแวง เราจะมีการสอนทำสมาธิด้วย เพื่อทำให้จิตใจนิ่งขึ้น มีสมาธิขึ้น แล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ ถ้าสนใจทักโค้ชได้เลยค่ะ
ครับผม